ข้าว่าเจ้าควรไปออกกำลังบ้างนะ ฟังจากเสียงบิดขี้เกียจข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากนอนกับนอน บ้า ก็แค่เครียดเรื่องสอบกับเรื่องแรงตกเฉยๆ วิชาอันใดกันที่เจ้าสอบข้าสามารถติวให้เจ้าได้นะฮะจะติวให้จริงเหรอ จริง วิชาคณิตนะ ข้าขอโทษนะข้าว่าข้าไม่อาจช่วยเจ้าได้ เอ้า เป็นเวลาอันสมควรแล้วที่ข้าจะได้ใช้ดาบเล่มนี้ มันคือฉมวกไหมล่ะ แล้วจะเอาไปทำอะไรเหรอ เจ้าเห็นตรงนั้นไหม นั่นเมียข้าเอง
โอ้ แถวนี้สาวเจียมๆเยอะเลย
ดูเสียเจ้าของช่องกูเผลอแป๊บเดียวไม่เงย ไม่เงยเอมิลอยู่ไหนยายกูรู้นะ
ฮะเกดทำไมเสียงเธอเป็นอย่างนั้นน่ะ อ๋อเมื่อกี้ข้าก็แค่โมโหนิดหน่อยนะโกรธจนเสียงเปลี่ยนไม่นิดหรอมั้ง ข้าพบเจ้าแล้วสวัสดีที่รัก
อ๋อหิวเหรอครับถึงมาหาผม
แน่นอนข้าอยากกินเจ้ามากๆเลยนะ จะรีบไปไหนไหมข้ากินซะดีๆเป็นแค่ตะขาบอยู่ในกำมืออย่าดิ้นเลยนะ
โอ้โหเกตเธอมีกี่เสียงกันเลยเนี่ยฮะ
อ๋อสวัสดีค่ะแฟนเจ้าของช่อง เวลาข้าอยู่กับเมียข้าเสียงข้าก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ
เออให้นานาทำบ้างดีกว่าแฮะ
นี่เอมิลข้าหิวจริงๆนะมามะ
<laughs> อยากกินผมแบบอร่อยก็ต้องพยายามหน่อยนะ
เสียงหัวเราะนี่มันน่ารัก มามาเด็กดื้อของข้ามาให้ข้ากินซะ
ไม่กลัวผมเจ็บเหรอ
อยู่กับข้าที่ห้องเจ้าได้เจ็บกว่านี้อีก <laughs> ทำไมเอมิลถึงไม่ชอบน้ำกันนะน้ำก็ไม่ชอบอาบเหม็นก็เหม็นแต่ข้าก็รัก
ก็ผมขี้เกียจอาบอ่ะ
อ้าวเรียกว่าเป็นอย่างนี้นี่เองขี้เกียจก็บอกจะได้อาบให้
<laughs>
เสียงมันไปเชียร์อะไรวะว้ายหลุดคำหยาบเฉยเลย แล้วก็มีเรื่องที่จะชี้แจงนะเฮ้ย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  มาทูพ่อมซิหน้าก็มาทูตรงไหนวะที่จะชี้แจงก็คือเราได้ทำการโหวตเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วตารางมีดังนี้ ถ้าใครจะอ่านแล้วก็กด stop เอานะค่ะ แล้วถ้าถามว่ามีแค่ตารางเดียวใช่ไหมบอกเลยว่าไม่ และนี่ก็คือตารางที่สองนะค่ะกด stop เอา stop แล้วเนาะโอเคมาต่อเอมิลจ๋ารู้ไหมว่าข้าอารมณ์เสียเหลือเกิน
อารมณ์เสียก็เกาสิ
เอมิลขาเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้สิ สตาร์ทไม่ติดเลย
ใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรอยู่คะเนี่ย
เกลืออยู่แล้วครับ
เกลืออย่างเดียวมันไม่พอเว้ย
ต้องมีอะไรอีกอ่ะ
ข้าก็ต้องมีเจ้าเจ้าก็ต้องมีข้าเราถึงจะไปต่อกันได้ไง
ปากหวานจังเลยนะครับ
ข้าก็ปากหวานแล้วแล้วเจ้าจะหวานไหมนะ
แหมไปหัดหย่อนมุกมาจากใครครับเนี่ย
ข้าเคยโดนแฟนเจ้าของช่องหยอดมุกหวานๆใส่นะ อะไรนะเกดข้าบอกว่าแฟนเจ้าของช่องเคยหยอดมุกหวานๆใส่ข้านะ ตอนไหนบอกมานะ เมื่อวานนี้เองเฮ้ย ยืมฉมวกข้าไหมล่ะข้าให้ยืมงั้นขอยืมฉมวกหน่อยนะเอาเลย <laughs> โอ้ยหนัก
แค่ยกก็ยังยกไม่ขึ้นเลยนานะจะมาทำอะไรฉันได้เลยนี่
หน้าบูดหน้าบึ้งใหญ่เชียว ไหนลองยิ้มดูสิ
ไม่ต้องมายุ่งเลย